นี่ก็คือต้นอ่าพวงองุ่นนะคะ เนี่ยพี่ชำเอาไว้ พวงองุ่นนะคะ อืม เขาจะชอบแดด ชอบแดดนะ สำหรับพี่นะคะ ความคิดพี่ชอบแดด แล้วรากเขาเนี่ย เนี่ยรากเขา รากเขาแบบนี้นะคะ ตัด ตัดแล้วชำ บางคนก็บอกว่าวางบน เนี่ยค่ะ วางบนกากมะพร้าวได้เลย เขาก็ขึ้น วางแล้วก็เอา เอาเนี่ยค่ะ ลวด ทำเป็นรูปตัวยูนะคะ แล้วก็เสียบล็อกเขาไว้แบบนี้ เนี่ย ล็อกเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วเรากดลงไป เอารากฝังลงไปนะคะ เขาก็จะขึ้น เนี่ยค่ะ ฟะ ฝังไปไงนะ พี่ไม่ค่อยถนัดนะ เพราะว่าถ่ายมือเดียว แต่พี่ก็ชำใน เอ่อ ในดินนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูในดิน นี่ค่ะ ในดิน ในดินก็ขึ้นนะคะ นี่พี่ไว้ตรงนี้ ในดินก็ขึ้นนะ เนี่ย แล้วแต่ความถนัดนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ในดินก็งามนะ พี่แขวนกลางแดดเลยนะเนี่ย ก็งามอยู่นะ เนี่ยค่ะ แต่ที่กากมะพร้าวก็งาม นี่ค่ะ กากมะพร้าวไหมคะ แล้วเขาก็จะออกมาเป็นสีชมพูนี่ค่ะ สวยนะ เนี่ย ไม่ยากค่ะ เลี้ยงไม่ยาก ถ้าใครสนใจต้นพวงชมพูนะ เอ้ย ต้นพวงองุ่นนะคะ ไม่ใช่พวงชมพู พวงองุ่นนะคะ พี่ซื้อที่ตลาดป่าบ้านโป่ง ตลาดป่าบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ พี่ซื้อมาสองร้อยห้าสิบ แล้วพี่ก็มาขยายพันธุ์เนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่ นี่พี่ปลูกใส่กากมะพร้าวนะคะ นี่ แล้วก็นี่ในดินลองปลูกอะค่ะ เนี่ยในดินก็ขึ้นยังไม่ได้ขยายนะ ตลาดป่านะคะ ตลาดป่าบ้านโป่งเนี่ยค่ะ ซื้อมาแล้วก็มาขยายเอาเองนี่ค่ะ นี่ อันนี้ตก อันนี้ อันนี้จะล่มหน่อยหนึ่ง แต่เดี๋ยวพอเวลาแดด แดดไล่ๆมาเขาก็โดนแดดนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สงสัยพี่จะลืมรดน้ำ นี่ค่ะ เขาก็อยู่ได้นะ เขาก็อยู่ได้ เนี่ยค่ะ อันนี้โดนแดดเต็มๆเลย เนี่ย เขาก็อยู่ได้นะ อันนี้ อันที่มันเหี่ยวอันนี้คือพี่ไปเอาต้นอื่นมาเสียบใส่ เขาคงยังไม่ฟื้นอ่ะ นี่ค่ะ เนี่ยอยู่ได้ ก็แล้วแต่ความถนัดของใคร คือพื้นที่ของใครที่สะดวกอยู่ตรงไหนนะ มันน่าจะอยู่ได้ทั้งร่มและแดด คือร่มเราก็ย้ายน้ำเขาเยอะ เขาจะช้ำ แล้วใบเขาจะนิ่ม เขาจะนิ่ม แต่พี่ให้อยู่แดดนี่ ใบสีชมพูสวยน่ารักเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอยู่แดดได้ พี่มาแนะนำต้นพวงชมพูนะคะ เอ้ย พวงองุ่น ชอบพวงชมพูทุกทีเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยเด็ดแบบนี้รากเขาเนาะ เนี่ยรากเขาแบบนี้ ตัดปุ๊บ แล้วก็เสียบ เสียบก็เอาเนี่ยค่ะ ตัวยู ลวดตัวยูเล็กๆกดลงไปเนี่ยค่ะ แล้วก็รดน้ำไม่ต้องรดบ่อยนะคะ ถ้าจับดูว่า เขายังฉ่ำน้ำอยู่เราก็ไม่ต้องรด เอาฟ็อกซี่อะค่ะ ฉีด ฉีด ฉีดพ่น นี่ค่ะ นี่ นี่เขาก็ขึ้นนะในดินเนี่ย นี่เขาก็ขึ้น เนี่ยค่ะ นี่ นี่เขาก็ขึ้นอยู่นะ นี่ ไม่ว่าจะดินหรือจะกากมะพร้าวแล้วแต่ความถนัดนะคะ พี่ก็เปรียบเทียบให้ดูว่ากากมะพร้าวก็ขึ้น ดินก็งามนะคะ เนี่ยลองดู ตลาดป่าบ้านโป่งนะคะ พี่พอดีว่าไปซื้อมา มีอยู่ร้านเดียว ร้านน้องที่ชื่อกุ้งอ่ะ พี่ไปซื้อมาแล้วก็ ก็ ซื้อจนรู้จักคนขายเขาก็ ขายพี่สองร้อยห้าสิบเนี่ย พี่ก็ไปซื้อมา แต่พี่ไม่ได้ไปนานแล้วนะ พี่มาเพาะชำเอาเองเนี่ย เนี่ยเขาก็งามนะ เนี่ยแดด แดดเปรี้ยงเลยค่ะ แดดเปรี้ยงเลย เนี่ยค่ะ งามนะ เออ ถ้าใครแบบ ใครแบบชอบต้นเนี่ยค่ะ พวง องุ่นนะคะ ก็ลองดูไม่จำเป็นต้องที่ตลาดป่านะคะ เขาเลี้ยงไม่ยาก พี่คิดว่าเขาเลี้ยงยาก สรุปคือเลี้ยงไม่ยากเลยค่ะ ตัดชำ แล้วก็เนี่ยอยู่กลางแดดเลย นี่ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูต้นนี้นะคะ นี่ นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยพี่ก็ชำ ชำเนี่ย เสียบเสียบไว้ มันเขาก็ขึ้นอยู่นะ นี่ อันเนี้ยพี่น่าจะลืมรดน้ำแหละตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ยเขางามอยู่นะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ นี่เหมือนกันชำไป เนี่ยค่ะ เขาก็ขึ้นดีอยู่ เนี่ยค่ะ ยังไงก็ลองหาซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็ลองมาชำดู จากต้นเดียวเขาก็เนี่ยค่ะ เขาก็ขยายนะ งามอยู่ เนี่ยค่ะ สวยน่ารักดีนะ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ